SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งพามาเอาบักโกสุกไปแซ่เนาะค่ะ สิกินหน่วยสิบมันสิกินหน่วยสุกมันก็ได้จ้า หน่วยสุกมันก็กินเป็น เนื้อมันแบบนี้นะคะแต่ว่าสิมีรสฝาดเนาะจ้านี่เด้อค่ะ เนื้อโกเนาะค่ะ เนื้อกับตะโกเนาะจ้า แต่ว่าเฮาเสียบักโกไปแซ่เฮ็ดจังไดแน่นะยายกินไว้จังสิแซ่บ
ต้มน้ำให้มันอุ่นแล้วก็เอามาโกใส่ถังเราต้องการที่ใส่ถังใดก็เราก็ใส่แล้วก็อุ่นแล้วก็เทใส่เทใส่แล้วก็ ปิดไปเลย3 มื้อค่อยจก ออกมาตากแดด แล้วมันก็สิเบิดยาง
อ๋อ จ้า มันก็สิบ่มีรสฝาดเนาะสิบ่มีรสฝาด
เราก็กินได้ เราก็สิบ่มีรสฝาดรสหยัง
อ๋อ จ้าอันนี้ก็คือบักตะโกจ้าที่เฮาสิเอาไปแช่เนาะจ้าต้องเป็นบักโกสุกเนาะค่ะบักโกดิบมันสิบ่แซ่บ
เราก็สิกินได้นะ
บักโกสุกเขาก็สิไปต้มเฮ็ดน้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะแช่กับน้ำอุ่นไว้อย่าง3 มื้อเนาะจ้าบ่ต้องเปิดเนาะค่ะบ่ต้องเปิดแช่ในถังปิดฝาไว้เนาะจ้า
ต้องเปิดต้องจก
ได้3 มื้อแล้วเขาก็สิเอาบักโกมาตากแดดเนาะค่ะ เอาบักโกมาตากแดด นี่เนาะจ้าหน่วยบักโกสุกเนาะค่ะ ตากแดดแล้วเขาก็สิปอกเปลือกกินค่ะมันจังสิบ่มีรสฝาด ก็เป็นผลไม้อีกอย่างหนึ่งค่ะของทางภาคอีสานที่เขา ดัดแปลงหรือวิธีการถนอมอาหารให้ได้กินนานๆนะจ้า เพราะว่าปีหนึ่งมันออกดอกเท่นึงเนาะค่ะเนาะออกมาออกผลเท่นึงคือหมากตะโกจ้า
หลาย
จ้านี่เนาะจ้าที่นี่เขาสิขั้นตอนวิธีการแช่ผักโกเนาะจ้าน้ำเขาก็คือสิเอาเป็นน้ำอุ่นเนาะจ้า น้ำที่เขาต้มพอนอุ่นเนาะจ้า จ้าแล้วเขาก็สิเอามาแช่บักโกที่เขาเก็บมาได้เนาะจ้า ทิ้งไว้จาก3 คืนค่ะเอาฝาปิดบ่ให้อากาศเข้าแล้วหลังจากนั้นแดดออกเขาก็มาพึ่งใส่แดดนะค่ะบักโกมันก็จังสิได้เป็นเนื้อแน่นๆนะจ้า เนื้อมันจังสิบ่ฝาด จ้านี่เขาก็สิได้ตักน้ำอุ่นแล้วจ้า เขาก็สิได้ตักน้ำอุ่น ใส่ ถังแล้วค่ะ เอาใส่ทั้งใบมันเลยค่ะเพราะว่าถ้าเขาเด็ดใบมันออกนี่ หน่วยบะโกงว่านั่น มันสิออกนะคะที่ว่าตรงเป็นตรงก้านมันนี่จ้ะมันสิเละออกเนาะค่ะเนาะเนี่ย เพราะว่ามันสุกนะจ้ะตรงนี้มันสิเละออก เขาก็เลยเอาทั้งก้านมาเลยจ้ะตรงนี้มันสิออก จ้า อันนี้ก็คือเอาน้ำอุ่นเนาะค่ะน้ำอุ่น จ้า อันนี้เป็นวิธีถนอมอาหารนะคะแซ่บโก
แช่ทิ้งไว้เลยว่ะ
จ้า นี่ก็คือแซ่ถิ่มไปเลยนะจ้า
เร็วเร็ว
จ้า
ปิดวิธีนะ
อันนี้เขาเอาฝาปิดไว้นะจ้า จ้าปิดไว้เลยจ้าจนว่าครบ3 มื้อแล้วค่ะเขาสิมาเปิดมันออก หลังจากที่มันครบ3 มื้อแล้วเขาก็เสียบโกมาตากแดดนะจ้า ให้เนื้อบโกจ้าเนื้อบโกมันแน่นเนาะค่ะเพราะมันมีรสฝาด จ้าอันนี้ก็คือบโกเซ่แล้วจ้าที่เขาแซ่ถิ่มไว้3 คืนแล้วเนาะจ้าเขาก็จะได้ออกมาจกตากแดดแล้วจ้า ค่ะนี่แล้วค่ะเขาตกออกมาแล้วหน่วยมันบ่แตกแล้วจ้าเขาก็สิไปตากแดด
มันสิลอกอยู่
แล้วเนื้อมันก็สิแข็งดีเนาะจ้าเนาะตรงผิวหนังอันนี้ก็ เบิ้งเนื้อมันแล้วจ้าแกะเบิ้งเนื้อมัน เห็นบ่ค่ะปอกง่ายจ้า เพราะว่าเขาเซน้ำอุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะเอาน้ำอุ่นแซ จ้าเนื้อตรงนี้ก็สิกินได้เด้อค่ะเนื้อตรงนี้มันกินได้แต่เพราะว่าตอนที่มันว่าเขาบ่ทันได้แซ่นี่เนื้อตรงนี้มันสิฝาดเนาะจ้า เนื้อมันฝาดในมันฝาด
ลอกบ่ออกคุณแหละ
จ้าลอกเปลือกบ่ออกอันนี้ก็คือ ลอกเปลือกมันโดยที่บ่ติดเปลือกจ้า
โมกลับต้น
ก็กินได้เลยนะจ้าเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็กินได้ค่ะแต่ว่าก็คืออยากให้มันแข็งตัวเขาก็ต้องไปตากแดดไว้ก่อนเนาะจ้า บ่ฝาดจ้ะบ่ฝาด เขาก็รอตากแดด
กินดีตากแดดนี่เขาจะกิน ก้อนมันแตกต้องมาเป็นแล้วก้อนมันลอกบ่ออกเลย
จ้า
มันถือแดดมันเข้าจะปิด
ฮะ จ้า
สีกออกได้นะ
สีมันจากสีเหลืองมันก็สิเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเนาะจ้าเนาะเพราะตากแดดแล้ว จ้าจ้า
กินเลย
จ้ายายก็ซิมเบิ่งเนาะจ้า
หวาน
จ้า
บ่มีปาก
จ้าอันนี้เขาก็สิรอตากแดดก่อนเนาะจ้าเพื่อว่าสีมันจังสิได้เป็นสีน้ำตาลเข้มๆให้มันแห้ง มันก็จังสิได้รสชาติอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้าเนาะแซ่บไปอีก ตากแดดแก้ๆไว้จากสองมื้อสามมื้อค่ะก็กินได้แล้วจ้า
สีงามใช่ไหม รุ่นนี้งาม
จ้านี่ก็เป็นมะโกเซ่เนาะจ้าเนาะที่เขาออกจากถังมาแล้วเนาะจ้ามาตากแดดให้ มันแข็งมันแห้งเนาะจ้าเนื้อข้างในมันก็สิได้แห้งได้แข็งเนาะจ้าเนาะก็กินแล้วก็สิบ่มีรสฝาดเนาะจ้ามันก็สิออกสีน้ำตาลเข้มๆจังซี่ละจ้า
เอามาลอกเบิ่งนั่นน่ะ
นี่เนาะจ้าเดี๋ยวจังไดก็สิ แกะลอกทั้งในเนื้อทั้งในมันให้เบิ่งเนาะจ้า นี่เด้ออันนี้เด้อจ้าเนื้อมันเนาะจ้าเนาะเฮาลอกเปลือกแล้วก็สิบ่ติดเนาะจ้า
บ่ติด
จ้าหลังจากที่เฮาตากแดดได้3-4แดดแดดแก่ๆเนาะจ้า นี่เนาะจ้าเฮาก็ลอกเปลือกมันออก จ้า เนื้อตัวนี้เนาะจ้ามันก็สิบ่ฝาดเนาะจ้าเนาะนี่เนื้อตัวนี้มันก็สิบ่ฝาด ก็กินได้เลยจ้า เดี๋ยวจ้า ลองชิมมันเลยจ้า นี่เนาะจ้าเนาะเฮาก็สิชิมมันเนาะจ้าเนาะเนื้อตัวนี้มันสิบ่ไฟฝาดเนาะจ้า นี่เนาะจ้า เนื้อข้างในมันสิบ่ฝาดคือตอนที่มันยังสุกแล้วค่ะเนาะมันสุกเป็นสีเหลืองนะมันจะมีรสฝาดแต่ว่าตอนนี้เฮาเอามาตากแดดแล้วสิบ่ออกรสฝาดเนาะจ้า หวานดีจ้าหวานดี ได้เนาะ
หลอนง่ายออกให้
จ้า ความฝาดของตะโกหายไปเลยจ้า
มะโกตะกี้มันเป็นของโบราณผู้เฒ่าเพิ่นพาอยู่พากินของตะเก่า
จ้า
เพิ่นเดี๋ยวมาแซ่นะพากันนั่งคุยกันเอามากูมา นั่งกินเล่น
นั่งคุยกันเล่นเนาะ
เพราะว่าบ่มีหมากไม้
เออ
มีแต่หมากอันนี้
หมากไม้แต่
เอาพากันเอามาแซ่ ของโบราณ
มันบ่มีหมากเงาะทุเรียนเขาจะได้เข้าตลาดไปซื้อเนาะจ้าเขาก็เอาผลไม้ที่เขามีอยู่น้ำทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า มาแซ่กินหลินเป็นอาหารว่างเนาะ
เป็นอาหารเนาะโอ้ยนี่เน่า
เอาจ้า เนาะจ้า ก็สินั่งกินคุยกันกินแล้วก็กินเล่นกินหยังไปเนาะจ้าเนาะ
กินเล่นก็แซ่บก็หวานผู้เฒ่ามัก ตั้งเฒ่าเพิ่นก็กินกับข้าวเด้อนะ หมากกูนะ
กินกับข้าวได้เนาะ
เพิ่นว่ามันดีคือมะพร้าวว่าซั่น
อ๋อ ยายกินด้วยยายลอง กินจ้า ยายกิน
แซ่บ
ฝาดบ่ฝาดเนาะ
บ่ฝาดไม่เอาของหวาน
อืม
หวานดี
จ้าอันนี้ก็คือหมักโกเซ่แล้วจ้า สูตสาวอีสานบ้านทุ่งจ้า ผลไม้ที่เขาหากินได้ง่ายๆเด้อจ้า เป็นอาหารว่าง จ้าอันนี้ก็คือหมักโกเซ่นะจ้ากินเนาะจ้าเนาะก็สิได้ลองกินเบิ่งจ้า ชิมรสชาติ รสชาติมันๆจ้ะ มันเนื้อของนอกมัน บ่มีรสฝาดเหลืออยู่เลยจ้ะ แล้วจ้ะ ถ้าเฮาบ่ได้เอามาแช่แล้วจ้ะเนาะอันที่นวลตรงนี้มันน่าจะฝาด อันนี้เฮามา แช่ก็คือตามขั้นตอนที่เฮ็ดตามขั้นตอนเนาะจ้ะเนาะอันนี้เฮาก็มาตากแดดแล้วปอกเปลือกจ้ะ
แต่บ่แซ่ ตากแดดจ้างก็บ่ออกเปีย
จ้ะ
เฮ็ดได้ก็บ่โจ
มันจ้ะมัน เนื้อนุ่มๆหอมๆ ของกินเล่นของกินว่างเนาะจ้ะเนาะนั่งคุยกันไปแล้วก็แกะกันไปกินกันไป
ผู้ว่าทันได้สุก คนนั้น สิไปส่งเขาสิตายเขาบ่รู้จักอีหยัง
เป็นหยัง
หนึ่งผู้อันก้นหอดลุงก็บ่ เป็นอย่างตัวละผู้เตรียมมวลหนึ่ง มันไปมาหาไปหยัง ไปตลาดที่คุ้มหาไปตลาด
ไปอีหยังอ่ะ
ไปเรื่องที่ดินที่ร้อยที่บ้านนี่แหละ
เออ
มันบ่มีใบ เยี่ยมพาเดินเรื่องอัน ให้ทนายจี้ฟ้องผี ว่าทนายจี้จะเอา6,000มาซั่น อันเรียกคุณเจ้าเกียรติ อีเยี่ยมไม่ขอหก ที่เฮ็ดใบ มันบ่มีใบ มันเฮ็ดใบ คุณมี ดับที่เพิ่น
มันจืดดีแต่
อย่างนั้นลูกกลัว กันถือบ้านมันแซ่บหรือมันนั่นนั่นหรือนะมันจืดดีเนาะ
ยังเห็นว่าเงินผู้วานเนี่ยตากมันยังเห็นกับซิมมือ
เอาเงินหยัง
เงินผู้เจียน
อืม
ตาก
มันบ่ฝาดมันนั่นจืดดีนะพวกนู้นน่ะเขาหลอกออกสิก็ได้นะ
มันก็ถือแดดมันก็
อืม
ถือแดดตัวนั้น
นั่งคุยกันก็กินไปเนาะมันบ่ฝาด
กินมะกรูดแซ่
จ้า บ่ได้กินหลายปีแล้วว่ายาย
บ่ได้กินหลายปีแล้วค่ะเอาหลานไม่ได้กินมะกรูดจากเสียก็พอ
บ่ค้าก็บ่มีคนไปหามาเฮ็ด
นะก็ไปดำนายายแต้นเหลือได้กินนะ
จะดำนาที่กี้แล้วไปดำก็ไปกินแล้ว
เหลือ จืดดีดีมะกรูดแซ่สมัยโบราณ
แม่น
กินของโบราณเขาบ่มีหวานมียา
อืม